คู่หูสาย soft น้องเฟิร์สและพี่ทอย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะว่าคู่นี้เนี่ยจะเอ๊ะจะเอะใจได้ไหมอะนะหรือจะโดนหลอกจนเปื่อยเนี่ยไปลุ้นกันเลย
มีกล้องซ่อน ไม่ชอบอะไรมันมีกล้องซ่อนอยู่แล้ว ผมว่ามีกล้องซ่อนอยู่ในตาพี่จอร์ดแน่ ผมมองหัวนมมันมากกว่า
นี่เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะมีซีซั่นใหม่มา
รู้แค่นั้นแหละครับ
รู้แค่นั้นใช่ไหมโอเค ทีนี้ โตแล้วจะกลับมาแต่ว่าหนึ่งคนน่ะที่จะแบบ
อืม
จะต้องออกไปแล้วก็เอาคนใหม่เข้ามา
ออกไปก็คือหมายถึงออกไปเป็นเทปเหรอครับหรือว่า
ไม่ออกไปแบบ
ถาวร
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยว
สมมติถ้าเกิดว่า อ่ะเฟิร์สไม่ได้ทำยังจะรู้สึกว่า
ครับ ก็คง
ในความรู้สึกโอเคไหมความรู้สึกไม่โอเคไม่โอเคแน่
มันคงไม่โอเคแหละครับแต่ว่าถามว่าถ้ามันผ่านการตัดสินใจมาแล้วมันก็แค่ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น คือในใจเรามันต้องมีเราเว้ย แต่ character ผมหายากนะครับ
ไม่รู้ว่า
เออผมไม่กล้าพูดจริงๆว่า อยากมีใครแล้วไม่อยากเอาใครออกอ่ะ
อืม
คือผมก็รู้สึกว่าตัวผมเองผมรักรายการมากกว่า ก็ยังเคยคุยกับคนอื่นว่าแบบ
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าแม่งจะกลับมาใหม่มันไม่ใช่เราก็ตามผมไม่ได้ยึดติดแต่ว่าแค่ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นกูขอคิดเบื้องหลังด้วยได้ไหมวะกูไม่อยากให้คำว่าโตแล้วแม่งไปเป็นแบบเป็นอื่นอันนี้ไม่เอา
อะไรนะ
อันนี้ไม่ได้เอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้อามแม่ก็ลองถามดูว่ามันยังไงวะ
จะต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อืมได้เดี๋ยวพี่มาคุยต่อแป๊บนึงพอดีพี่โอเรียกแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ครับได้
จึงหน้าเหรอพี่
ซึ่งหน้าเลย
จึงหน้าเหมือนฝันทลายกำแพงทลายอะ
แต่ผมยังสนใจ
แต่ผมยืนการเลยว่ารายการนี้ควรจะมีพี่และพี่เฟย อันนี้ผมยืนการเลยนะ
เดี๋ยวลองดู
ต่อ
ครับ
พอดี มีน้องที่ cast พิธีกร
อยากมาคุยด้วย
ใหม่เข้ามาก็เลย
มานั่งคุยเลยมา
อยากจะ ชวนให้มา
ได้ครับ
คุยเพื่อมาจูน
นี่คือถ่ายรายการอยู่ว่า
หัวเลย
เออมันจะ
คุยกันตลกได้เลย
ขอต้อนรับพิธีกรโตแล้วเซตใหม่นะครับเฟิร์สน้องทอย
โดนชอบอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีแรกที่ก้าวมาในห้อง คิดแล้วว่าต้องมีแบบนี้
เออ
มันไม่อยากให้ใครต้องโดนตัดออกไป แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นช้อยที่ ต้องเกิดขึ้น
อืม
มันก็ต้องยอม
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติมันดันเป็นเราที่ต้องออกไป
อืม
อย่างน้อยเราก็อยากให้รายการ โอ๊ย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 ไปได้ดี
โตแล้วเป็นคนทุกที่